เออ ขึ้นอ้อยตากแดดอีกมึงดูมื้อนี้
เห็นไหมครับ สองคนกับคนหนึ่งเด้
ขึ้นอ้อยตากแดด
โอ้ย ตั้งแต่นั้นลงไปเพิ่งได้คลิปเดียวเนี่ยนะ เพิ่งได้คลิปเดียว สู้กูบ่ได้ คนเดียวน่ะ ต่อให้ไปสองคนแล้ว
คนงานตั้ง 30 คนเนี่ยขึ้นอ้อย <laughs> วันหนึ่งยังไม่เต็มรถเลย <laughs> แดดร้อน แดดร้อน ขึ้นอ้อยกลางแดด โอ้ แดดมันฮ้อน ตายแล้วพี่น้องเอ้ย แดด อะไร โอ้ มาแล้ว มาแล้ว อ้อยตากแดดพี่น้องเอ้ย เอาดู เอาว่าง อืด อืด สายเขียว อ้อยตากแดดกับสายเขียว นี่สิเต็มบ่เต็มพี่น้องเอ้ย อ้อยสิเบิดล่ะ สิเต็มแต่บ่บุ อ้าว ตะกี้ก็จะพ้องแง่ละเนาะ งอแงงงอแงง ยืนอยู่ไกลๆ ในฮ่มนี่ล่ะ มันจะบ่ฮ้อน คนเบิ่งคนงาน คน โอ้ ขึ้นอ้อยตากแดดพี่น้อง สู้ครับ สู้ครับ สู้ๆ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็เต็มแล้ว เดี๋ยวก็ได้เซาแล้ว ไม่ต้องไปทุบหรอก ทุบไม่ลงหรอก เออ วางเลย ไป เจ้า เจ้าหรือเจ้า แล่นไกลพี่น้อง ตัดอ้อยบ่ได้ ขึ้นอ้อยตากแดด <laughs> ไอ้กงเอ้ย หนาวไหมกง หนาวไหม <laughs> เครื่องฮ้อน ออกอาการเข้ายากแล้วเกียร์ เอาลุ้นกันจักสิเต็มบ่เต็มพี่น้อง อ้อยก็สิเบิดเนี่ย นี่น้อยเต็มบ่ จะเสมอกระบะบ่ อ้อยก็แล่นไปเอา โอ้ เนี่ยไกลอยู่ โอ้ย อากาศเดือน ยังบ่ทันฮอดเดือน 5 เลยพี่น้อง ถ้าก็เดือน 3 ออกใหม่เดือน 3 ยังบ่ทันได้กลางซ้ำ แดดยังฮ้อนปานนี้ โอ้ย ยังมาฮ้อนกะด้อแท้ ฝนบ่ตกจักเทื่อพี่น้อง อากาศฮ้อนอบอ้าว พี่น้องบางประโอนเพิ่นขึ้นอ้อยก็ฮ้อนแดด เที่ยวไปโดดแต่น้ำสระ โดดน้ำสระสองสามเที่ยวแล้ว แต่บ่ได้แล้วมันฮ้อน พี่น้องเขาก็สู้ขนาดเลย ซอยดีขนาดพี่น้องเอ้ย ชีวิตของคนเฮาเนาะ การทำมาหากิน แดดก็ต้องทน ฝนก็ต้องสู้ หนาวก็ต้องเอา เพราะว่าการหาเลี้ยงชีพเจ้าของเนาะพี่น้อง ทุกชีวิตมันต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด สู้กันไปพี่น้อง สู้กันไป สู้ยาวๆเลยพี่น้อง สู้ยาวๆเลย สู้ไป สู้ไป ยาวไป ยาวไปเฮา ครับแล้วพี่น้อง เหลืออยู่บ่กี่คีบ เหลืออยู่ 10 คีบเนาะ ประมาณ 10 คีบ ไม่ต้องทุบทำเผือกทำมันหรอก อัดเข้าไปเลย ไป ไป ว่าแล้วก็ไปพี่น้องไป โอ้ ขึ้นอ้อยตากแดด ว่าแล้วก็ไปพี่น้อง เข้าฮ่ม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ฝากกดติดตามเนี่ย เกษตรปู่หมื่น